สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับน้อง Yumemizuki Mizuki ตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาใน patch ห้าจุดสี่ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงกันนี้นะคะ รวมถึงการแนะนำ skill ตัวละคร อาวุธ artifact ทรัพยากรที่ใช้ในการอัพตัวละคร และทีมที่สามารถเล่นกับน้องได้ ถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ Yumemizuki Mizuki เป็นหญิงสาวโยไค ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นสมาชิกของกลุ่มบาคุ สัตว์ในตำนานที่กินฝันร้ายของผู้คน ความฝันร้ายอย่างเป็นอันตรายต่อบาคุ ทำให้มิซึกิต้องทำงานร่วมกับมนุษย์ เพื่อทำให้ความฝันของเธอดูน่ารื่นรมย์อีกครั้ง โดยประสานพลังของเธอในฐานะของโยไค เข้ากับการทำงานในฐานะของนักจิตวิทยาคลินิกที่อ่างอาบน้ำไอซ่า แม้ว่าจะมีต้นกำเนิดมาจากอินาซึมะ แต่มิซึกิมักเดินทางไปรอบๆแทแวตและมีเพื่อนในหลายๆภูมิภาค เช่น ยาเอะ มูรานี โคโคมิ และเธอยังมีหนึ่งในเพื่อนวัยเด็กของเธอ คือ เยมิโกะ ปัจจุบันเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์เย และผู้ดูแลศาลเจ้านารุคามิ ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญของโรงอาบน้ำไอซ่า ส่วนอาหารที่ชอบคือความฝันที่สมบูรณ์แบบ รายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถติดตามได้ในเนื้อเรื่องของมิซึกินะคะ ต่อมาจะเป็น skill ตัวละคร น้องมิซึกิเป็นตัวละครสื่อเวท ห้า ดาวนะคะ เป็นธาตุลมสายกระจายธาตุนะคะ น้องจะเน้นเป็น อี เอ็ม หรือว่าค่าชำนาญธาตุนั่นเอง การโจมตีปกติสามารถตีธรรมดาต่อเนื่องสูงสุดได้ สาม ครั้ง และสามารถชาร์จโจมตีสร้าง damage เป็นวงกว้างได้ แต่น้องจะไม่เน้นการโจมตีปกตินะคะ เพราะน้องเน้นที่ skill ธาตุค่ะ คือเมื่อน้องเข้าสู่สถานะราตรีล่องลอยจะสามารถลอยได้เป็นเวลา ห้า วินาที และยังสามารถเพิ่มขึ้นได้จากพรสวรรค์ของน้องสูงสุด สิบ วินาทีนะคะ ซึ่งในส่วนนี้น้องจะสามารถสร้าง damage ธาตุลมและเพิ่มความเสียหายของปฏิกิริยากระจายที่ตัวละครในทีมอยู่ในบริเวณใกล้เคียง โดย damage จะเพิ่มขึ้นตามค่าความชำนาญธาตุของน้องมิซึกินะคะ ถ้าไม้ตายจะปลุกความทรงจำของฝันดีและฝันร้ายนับไม่ถ้วน และจะดึงดูดวัตถุและศัตรูในบริเวณใกล้เคียง เพื่อมาสร้างความเสียหายรวมเป็นวงกว้าง และเรียกบาคุน้อยออกมาช่วยด้วยนะคะ บาคุน้อยจะเคลื่อนที่ตามตัวละครที่เข้าร่วมในการต่อสู้ในขณะนั้น และในช่วงระยะเวลาหนึ่ง บาคุน้อยจะสร้างของว่างขึ้นมาหนึ่งชิ้นในบริเวณใกล้เคียง เมื่อตัวละครที่เข้าร่วมในการต่อสู้ในขณะนั้น ในบริเวณใกล้เคียงไปเก็บของว่างพิเศษนี้ หากตัวละครมีค่าพลังชีวิตสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ของว่างกลายเป็นระเบิดและปล่อยคลื่นกระแทก และทำให้เกิดความเสียหายลมเป็นวงกว้าง หากพลังชีวิตของผู้เก็บมีปริมาณน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเปลี่ยนเป็นการฮิล โดยการฮิลนี้จะขึ้นอยู่กับค่าความชำนาญธาตุของมิซึกิ ในส่วนของพรสวรรค์ติดตัว อันดับแรกนะคะ เมื่อมิซึกิอยู่ในสถานะนิทราร่องลอยจะทำให้เกิดปฏิกิริยากระจาย ช่วงเวลาต่อเนื่องของสถานะนิทราราตรีล่องลอยจะเพิ่มขึ้น สองจุดห้า วินาที โดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นมากที่สุด หนึ่ง ครั้ง ในทุก ศูนย์จุดสาม วินาที พรสวรรค์ติดตัวที่สอง เมื่อมิซึกิอยู่ในสถานะนิทราราตรีล่องลอย เมื่อตัวละครอื่นๆ อยู่ในทีมที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ถูกศัตรูโจมตี ด้วยการโจมตีที่มีประเภทธาตุ เป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำแข็ง หรือธาตุไฟฟ้า ความชำนาญธาตุของมิซึกิจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย หน่วย เป็นเวลา สี่ วินาที และในช่วงเวลาของสถานะนิทราร่องลอยหนึ่งครั้ง จะเกิดขึ้นได้มากสุด สอง ครั้งค่ะ พรสวรรค์ติดตัวที่สาม เมื่อมิซึกิอยู่ในทีม เมื่อตัวละครในทีมตนเองกินอาหารประเภทฟื้นฟู ที่ไม่มีความสามารถในการฟื้นคืนชีพ จะมีโอกาสที่ปริมาณการฟื้นฟูจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตราการฟื้นฟูจะขึ้นอยู่กับระดับความประทับใจของตัวละครที่เกี่ยวข้อง แต่เมื่อนักเดินทางใช้ เอฟเฟกต์นี้จะใช้งานได้ตลอดนะคะ ค่ะ มาถึงการแนะนำอาวุธ artifact และการปั้นตัวละครกันนะคะ อันดับแรกอาวุธนะคะ อาวุธที่แนะนำเลยก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของน้องค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอาวุธของน้องนาฮิดะ หรือว่าอาวุธของคุณยายเซียรีก็ได้นะคะ ซึ่งจะเน้นเป็นค่าชำนาญธาตุจุกๆไปเลยค่ะ ในส่วนของอาวุธสี่ดาวจะแนะนำเป็น Border Ring นะคะ หรือไม่ก็ Sacrificial ก็ได้ค่ะ Artifact นะคะ จะแนะนำเป็น Viridescent Venerer นะคะ ซึ่งเป็น Artifact ของธาตุลมอยู่แล้วนะคะ โดย Artifact เนี้ยค่ะ จะช่วยเพิ่มโบนัสธาตุลม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มความเสียหายของการกระจายเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้านทานธาตุของศัตรูที่ได้รับผลกระทบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะคะ โดย status ที่แนะนำเลยนะคะ ก็คือน้องจะเน้นเป็นค่า อี เอ็ม หรือค่าชำนาญธาตุนะคะ ดังนั้นถ้วยนาฬิกาแล้วก็หมวกก็จะเน้นเป็นค่า อี เอ็ม นะคะ แล้วก็ติดการฟื้นฟูเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้น status รองอื่นๆก็แนะนำเป็นดันค่าชำนาญธาตุให้หมดเลยค่ะ ในส่วนของการอัพ skill ให้อัพ skill E นะคะ หรือว่า skill skill ธาตุนำ แล้วตามด้วย skill ธาตุไม้ตายค่ะ จะเห็นว่าตัวน้องเนี่ยสร้างไม่ยากเลยนะคะ โดยสรุปแล้วน้องเนี่ยเขาจะเน้นค่าชำนาญธาตุนำนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยฟื้นฟู โดยจะติดมาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง นอกนั้นเราก็เน้นไปทางชำนาญธาตุไปเลยค่ะ ในส่วนของทรัพยากรที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน และสุดท้ายนะคะคือการจัดทีมค่ะ การจัดทีมที่เราแนะนำนะคะก็คือทีม Taser และทีม Excavation ส่วนทีมที่แนะนำรองลงมานะคะก็คือทีม Burning ค่ะ จะเห็นว่าตัวของน้องมิสกิอะค่ะ เป็นตัว damage หลักที่สามารถนำไปใช้กับทุกๆทีมได้เลย เพื่อนก็ลองนำไปปรับใช้ตามสไตล์ของเพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ